นี่เนาะบ่ปรึกษาเลยทีมงาน
ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับเสี่ยนัดบ่าวมีกระชออีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ซีนเต็มหม้อพี่น้องผม ต้อนรับเสี่ยนัดของเฮาเนาะครับเนาะฮอกกำมาอยากกินซีนว่าสั่นมื้ออื่นก็อยากกินปลาไหล อยากกินหนูสิพาไปหา เสียมาเฮ็ดหยังกินล่ะครับนี่
ย่างแล้ว
ครับโดนัทจูบุของเฮาเนาะครับเนาะ
อืม โอ้เนื้อแดงดีเนาะ
นี่ตอนนี้สิแซ่บกว่าหมู่คือยังผมบอกนี่ล่ะถ้าเบิ่งไปอย่างเบิ่ง
อืม คือสิมันจาวจาว
ครับใส่ไอ้เครื่องปรุงของเสี่ยนัดสูตรเสี่ยนัดใส่หยังไงครับ
โอ้ยซอสเหรอครับ
ซอส
ซอสกับรสดีนี่แหละ
พอเนาะครับเนาะชูรสใส่บ่
รสใส่นิดหน่อยนึง
ใส่อยู่เด้อครับเด้อ
อืม
ขาดชูรสบ่ได้
อืม
น้ำจิ้มก็สิสูตรเด็ดน้องพรต้องเข้าขาดบ่ได้พี่น้องผม ต้องมีน้องพรเอาสวัสดีครับพี่น้องผมกับทีมงานอีสานบ้านเองกับช่วงนี้สงกรานต์บ้ามีต้องใส่คำว่าตู้กินกระดาษขาดเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมเพราะว่าหยังคนมาท่าเที่ยวเด้เสียบ้ามีอยู่บ้านเป็นผู้ไปซื้อมาสู้กินกับบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ไปน้ำเพิ่นซีนขาบักใหญ่เลย ช่องอีสานบ้านเองไปเพิ่นให้พิเศษเลยพี่น้องผมปานได้ฟรีดีตัวนี้ซีนก็ได้เอาเบิ่งนำกันครับ ใส่ผงนัวไปแล้วเนาะครับเนาะ
ใส่แล้วใส่แล้ว
ครับผมเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปย่างจั่วจั่วนำกันพี่น้องผมจะร้องสงกรานต์ ปิ้งแล้วกินแล้วก็สิพาพี่ไปลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเลยได้เสียนะ
อ่า
เอฟ ซี ขาไปจำที่แบบว่าตามทุกคลิปพี่น้องผม เพิ่นยังบ่เสียอยู่เด้ว่าไก่มันสามารถถือความกันสองตัวอยู่นี่อยู่กับไผนั่น มันถือได้จังไดว่าซั่นคันบ่มีสิเอาไปร่องให้มันก็บ่มีไก่ไปร่องคันไปร่องของเพิ่นถือแล้วมันก็ตายพร้อมสองตัวได้ซื้อได้บาด
ไม่วันมีคนแกล้งหมดแล้ว
เสียนัดว่าสิมีคนแกล้งว่าซั่นมันแม่นบ่ จังว่าว่าบ่าวมีก็เลยเริ่มสงสัยแล้วเดะนี้ เอามาอยากมากินมาแซ่บร่วมกันพี่น้องผมเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่เตาถ่านเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องผมน้องพ่อนเขาว่าเขาว่าเป็นหยังเนาะเสียนัดเนาะ
อืม
แต่ว่าเฮาขาดบ่ได้พี่น้องผม แล้วก็น้องพ่อนคู่มือมีฮอดน้ำจิ้มแจ่วมีฮอดน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อพี่น้องเด้อบ่ธรรมดา
มีทุกอย่าง
<laughs> มีทุกอย่างคู่มือนี่เอามันต้องใส่คู่กัน อ่ะตำกระเทียมใส่แหน่จักหน่อยว่าซั่นบ้ามีมีสูตรพิเศษอีกเอาเนยมาทาพร้อมพี่น้องผมไปเห็นที่ฝรั่งเขาเจ้าเฮ็ดโอ้ยมันคือเป็นตาแซ่บแท้เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวสักครู่พี่น้องผมขันเตาถ่านบ่เตรียมแนวนี้บ้ามีท้ายบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
เฮ้ยเลื่อนมาก่อนนี่
เป็นส่วนผสมพิเศษพี่น้องผมเป็นเนยชนิดเข้มเนยแท้ว่าซั่น เห็นใน YouTube
เด้อเดี๋ยวฟิลเตอร์
ก็เลยสิเอามาลองเบิ่ง
ต้องสอง
อันนี้เฮาสิไปทาลาบเนาะพี่น้องเนาะบักจวดจวดพี่น้องผม
เดี๋ยวฟิลเตอร์ให้อยู่เด้อสักครู่
ครับ อืม เลียดเพียเฮามี
เอาไปก่อนเดี๋ยวฟิลเตอร์
คลิปสไตล์บ้ามีเป็นคลิปดิบๆเถื่อนๆบ่มีไรซึ่งการตัดต่อพี่น้องผม ผ่านแล้วผ่านเลย
อ่ะได้แล้วงามค่ะ
เอาพี่น้องผมตัดภาพมาอีกทีนึงเสียนัดย่างไปแล้ว ซีนย่างนี่ข้อดีของมันคือบ่ได้ใช้เวลาย่างโดนเนาะเสียนัดเนาะ
แม่นครับ
โอ้เพิ่นใส่กระเทียมแล้วพี่น้องผม
มันมันเป็นฟิลเตอร์แต่ว่าอินสตาแกรมมันมันฟิลเตอร์มัน
แต่ว่าไฟมันแห้งกว่าเด้
เอามันก็จั่วจั่วแน่นั่นล่ะครับ
สวย
บ่มัน
เชีย
สิไหม้เด้
แย่ออก
ปิ้งซีนมันต้องเครื่องสุกเครื่องดิบเด้มึงสิเอาสุกเลยบ่
บ่ล่ะ เอา เอาพอแบบ พอแบบ หวานๆ
แม่นคันหวานๆลองเบิ่งพริกดูๆเสียผมนี่หีบนี่
หาหยังมาฮ้องหนอ
หึอิดบ่
ไปเฮ็ดอันนี้ไว้อยู่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ครับผม หอมแล้วพี่น้องผม
คุณได้เลยเจ๊ คุณเห็นแล้วนะ
อืม
โอ้
ว่าเป็นหยังเสียนัดว่าต้องไปย่านมันใหม่มันแหล่ดอก สุกซีน
วาดลุกวับวับแล้ว
ครับผม ไปย่างให้ใหม่ว่าได้เด้ปิ้งซีนมันสิเซ็งมันต้องครับมันต้องชุ่มชื้นน้ำเนาะครับเนาะ เดี๋ยวกินแซ่บๆอันฟังทางผู้สาวไทยไปว่าได้พี่น้องผม มีแต่ขวดเหล้าขวดเบียร์
วันนะ
โอ้ย่านจังซี่แม่นว่าย่านไหนนี่มันต้องอาศัยการคุ้มแล้วไฟ สินสุกไว้คือสิตายนี่เป็นหยังเขาไปกินสเต็กเขายังกินดิบได้อย่าไปหาคิดมาก
สบาย
สบาย สุกไว้พี่น้องผม
ว่าค่ะอันไหน
นั่น งามพี่น้องพูดละโอ้ย
ปลาเนี่ยไม่
เดี๋ยวจะสิปาดกินดิบตัวครับแม่นทิศบุญจันทร์นี่สุกแล้วเด้อครับเด้ออยู่เกาหลีก็สิเว้าพื้นอยู่ดอก ขัวหนูน้ำแห้งกินเลยวันนี้แม่
จักสุกบ่สุก
<laughs> ทิศบุญจันทร์ว่าสุกเด้ไทยเฮา บ่แม่นใหม่แล้วบ่ครับผมแต่ว่า ตามหลักว่ามีเห็ดมันโลดได้ซ้ำนี่
แม่งเที่ยวบอกกับใครต่อใครว่าตัวเองเป็นคนตรงๆ พูดตรงๆ แสดงนิสัยส่วนตัวต่ำๆออกมา
ครับผม มันก็ต้องเป็น
ไม่ดำเนี่ย
จี้เสียนมันต้องเป็นแนวนี้อันนี้ใส่ประโยชน์ว่าท่านได้เดี๋ยวเดี๋ยว เอามาซอยมาซอยอีสานมาใครหน่วยมาซอย
เอาละซอยไปเห็นเนี่ยบ่พอพอเห็นทง
เอาจานมาครับ
เห็นเห็น
คุณพ่อเราถามว่าไดใจใจอยู่ลมๆนะครับคุณพ่อเด้อ ได้ยังกินแรงอะไรยัง แกงเห็ดบ่
ยัง
แกงเห็ดครับผมแกงเห็ดแกงเห็ดแกงหน่อไม้ เอามาซอยเบิ่งบาทนี่ เอาจัดไปพี่น้อง
จริง
อืม
นี่ติดมัน
น่าสิซอยให้มันแบบไอ้นี่แน่ นี่จวด
เดี๋ยวไปเฮ็ดแก้วให้กันนะ
อืมผมจะ สุกกว่าบ่ได้ดิแอน
มันเหนียวอ่ะ
อยากเหนียวจ้าจังซี่
เอาเหนียวหาที่กิน
หมอสำหรับจุ สิเนี่ยหมอสำหรับจุ
กินได้เจ๊แต่ก็เฮ็ดให้มันต้นหน่อย
นะ ซอยบางอยู่แล้วแม่นบ่
ๆแม่น
อืม นี่
เลือดติด
พอดีครับ
อ่ะ
เบาได้เบา
เอาไปให้แอนไปลองมึงจากตอนสองตอน
หาตู้แทบคนจำว่าได้แล้วเดี๋ยว
อืม
เอา
เศร้า
นี่
นี่ของแท้ ขวดเนี่ยโป๊กโป๊ก
อ่ะ
สุดยอด
ต้องแทกกับหย่อนหย่อยโบโบนี่แล้วได้ป่ะนะ
โอ้ยตามรักก็ต้องย่างยังสี่แล้วมันยังดี
อ่ะ
ทิชชู่ไหมคะ
ต้องมันเหนียวมันเหนียว
มันย้อยเยิ้มเลยนะ
นั่น แม่มันเป็นสิ้นจุขันสุกหลายเลยนี่
ไม่ได้
โอ้ยพี่น้อง
สิหยาบเนาะแม่นบ่
ดึงเสือขึ้นมาเสร็จ
เพลงไหนน่ะ เพลงไหน
เขาค่าปัน
คือมักเนี่ยคือมักดีเท่าเสียนัก
แซ่บอ๋อมากนะนัวๆ
เขาค่า
อืม
ดี
ปันเรื่อง
อะไร
เขาท่าเขาท่า
ถามยายมิวจะแล้วหูหนึ่งเขาบอกเขาไม่หวังเขากินนะ
ยายมิวแล้วบ่
เขาเหี้ยนไทย
เอา ย่างต่อพี่น้องผม
ไปส่งใหม่ตอนที่
ไปส่งไว้ตอนที่
จัดไปพี่น้องผม
มือจังถึงมา
ฮะ
มากันว่า
ฮะ
ได้แล้วเนาะ
เจ๊เจ้าก็กินข้าวเจ้านั่นล่ะเจ๊
จักเขาก็ไหนไป
เพราะว่า สิได้บ่อ้วน
เรื่องบอลอยู่หรอ
เขามีหรอกโทรไปถามมันไปโทรหามันนะ
เอาข้าวเหนียวมานั่ง
เอาข้าวเหนียวมาให้แน่
บอกยังงานกับผมอยู่
เอาบ้ามีสิเบิ้งให้บาดไฟพอดีพี่น้องผม มา เดี๋ยวบ้ามีสิใส่วิธีให้มันสุกหน่อยก็เก่าพี่น้อง ว่างหันอยากหยาบจังหน่อยนะพี่น้องเนาะเฮาต้องลองทุกอย่าง ไม่ไหม้เนาะพี่น้องเนาะให้เข้าใจไปสองแง่สองมุมเด้อพี่น้องเด้อคำว่าไม่ไหม้นี่ ตายพี่น้องผมแนวนี่ เอามาอีกแล้วพี่น้องผม ข้างใส่ซีนลาบเอ้ยซีนลาบเฮา เอาซอยต่อน้องนุ่ย
ให้ต้มอีกอีเอาต้ม
จัดไป
ก็เอามาพอแห้งแล้วยังเอามาอีก
เป็นจังไดพี่น้องบาทเริ่มดีงามไปเรื่อยพี่น้องผม
ดีหรอตอนนี้ไหมดีหรอ
เขากับโฟ อุ่นจีล่ะ อุ่นได้ไหนไหนอุ่นบ้านขอน้ำยามาเนี่ยมา
จับเชียงไว้
โทรหาเขาอยู่
เบ้ยพี่น้องผม ปานในหนังบาทนี่
ไอ้บ่โทรศัพท์ไปยัง
ต้องมีแดงๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะซอยทางขวมทางง่ายก็ได้บ่เป็นหยัง
มีดคมๆก็มีอยู่แล้วมันอย่างเดี๋ยว
คมอยู่เดนี่ก็ได้
บ่คมค่ะเดี๋ยวเราจะไปเอา
ไม่เรื่อง
ไม่รู้ นี่เลยหม้อซิม
เออมีมิวกินแน่
ยายมิวไปบันอัน
บ่อยู่แล้วบ่อยู่ไม่ต้องให้
ไปไหน
เดี๋ยว ทางล่าง
เอาไปเรียกเราคุยกันมา
บ่เยอะล่างว่าจังเอาไว้ก่อน ซอยโลเด้อนี่ก็ได้ ลูกว่านี่กินบ่ได้เด้อ อืม
แม่กินยังไงแม่
อืม
เหนียวเลย
นี่หนูยังกินได้
นี่
จัดไปพี่น้องผม
ซอยใหม่
อืมซีมกิน ดึกมัน
ฮะ
ใจ นี่แหละครับหวานต้องจังสี่พี่น้องผม บ่แซ่บก็ต้องว่าแซ่บนั่นตัว สูตรมักมาจากศรีราชาผมเฮ็ดจังได
เอาไปมันมันไม่เห็นได้เด้อบางทีมันอยาก
ครับมันเบิดซ้ำนี่ละมัน
ๆเจ้มันบ่มี
เอามีหรอบอกจีอิ่มสลบ
บ่อิ่มเด้อเนื้อก็มีอยู่ตัวที่มันพลอย
เอาเงินพ่ออยู่บ่
พลอยพลอยพลอยได้การอยู่พี่น้องผม นี่มันอย่างเนี่ยมันก็ต้องเอาซ้ำนี่
มันบ่มีมันลุงคือบ่อย่างติดมันเลยค่ะ
มันบ่มี
เออจีเลย
อ๋อ
เขาเอาหนีเบิด
แอนมือได้
เพื่อนรัก
หยิบลงไปเลย
โอ้โหมาเจ้าแม่
เอาจัดไป
ว่าจักคือกันว่าไปบ้านผัวเมื่อใด
จัดไป เอาตอนใด
เมนเลือกเอาอันเนี้ย
โอ้ยสีดิบๆเหี่ยวลงเบิดพี่น้องผมเดี๋ยว นี่ มันต้องจังสี่บ้ามีมันต้องแนวนี้เนาะครับเนาะ
ปิดเกือบหาใหม่
จุเจียวหยังกะสร้างว่าถ้าจุได้ มันจังบ่หยาบอันซุ่มอันซุ่มจมกันว่าหยาบหยาบเขาบ่กินจังสี่นะ
มันจะมีตอนตอนที่ว่าหยาบที่ว่าปากปากสุดท้ายอันนี้
นี่นี่นี่ นี่เอาไว้นี่ ไว้ว่าสิลาบ นี่เพราะตอนนี้ นี่พี่น้องผม นี่ลาบสุดยอด
รู้ว่ามามันจะแสบกว่า
แมน
อันนี้แกงไว้
ดิบดิบมันต้องแบบนี้พี่น้องผม
อุ้ยโคตรเนี่ย แกใส่ดีแก เปรี้ยวนี่แซ่บ ต้ม มือ ดังว่ะ
ตอนอยู่มาตามหากูตอนนี้ อ้าว ครับผมพี่น้องครับขอบคุณทุกไหลทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมเพื่อเก่าพี่น้องผมขันท้ายไปทางพูดมีตะขวดแอลกอฮอล์มันจำเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะครูการบ่ขามโฆษณาคลิปนี้กะ กะซีนมันกะหลายอยู่พี่น้องผมอาจสิติดติดขัดขัดจังน้อยอย่าบาบามีนะครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม พอกันคลิปหน้าพี่น้องผม เป็นจังได บ้ามีกับว่ามันสุดยอดอยู่เด้ต้องเฮ็ดเองกินเองนักเลงพ่อพี่น้องเอ้ย